นี่ นี่ เอฟซี ผ่อลอ หลังจากตี้ทิพวรรณ จันทร์สวยเก็บไปขายวันนั้นนะเจ้าเนาะ เอาไปแจกปี้แจกน้องวันนั้น ลองกองเฮายังเหลืออยู่นะเจ้า วันนี้ทิพวรรณ จันทร์สวยเก็บ วันนี้ต้องเก็บนะเจ้า เนี่ย วันนี้เนาะ เอ้า อ้าว ตกละเจ้า นี่เจ้า เอฟซี เนี่ย เนี่ย เฮาบ่ได้ฉีดยา มันจะเป๋นมดนะเจ้า จะเป๋นมดหน่อย ปลอดภัย ปลอดภัย นี่ เหมาะ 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 สวยๆ งามๆ เหมาะ สวยๆ งามๆ นี่ เอาปุ๊บเป๋นพวงไปเลยเจ้า เอฟซี นี่ เหมาะ เหมาะเลย หมด บ้านเอฟซีหน่วยกั๋นหรือยัง ได้เก็บกั๋นหรือยังเจ้า นี่ อ้าว ตกโบ๊ะโบ๊ะบะบะ <laughs> เหมาะแต๊เลยนะเนี่ย โอ้ นี่นะเนี่ย ถ้าแหมสัก 2 วันนี่ ทิพวรรณ จันทร์สวยมาเก็บนี่ บ่ไหวละ มันจะร่วงหมดละเจ้า บางอันก็ปอแตกละ อันนี้ก็คือร่วงทิ้งไปเลย อันตี้งามๆ นี่ เก็บแล้วก็เอาไปไว้สักคืน แล้วเฮาก็เอามากิ๋นนะ อู้ หวาน หื้อมันลืมต้นสักคืนสองคืนนี่นะเจ้า เหมาะแต๊ๆ สวยๆ งามๆ มันต้องปาดหมดเลย ถ้ามีในสวนนี่สัก 10 ต้นนี่ โอ้ ขายได้สบายนะเจ้า ช่วงนี้ก็เป๋นลองกองนะเจ้า ลองกองกาเงาะกานะเจ้า ทุเรียนนี่ก็ยังมีอยู่ บางสวนบางท่านบางคนก็ยังมีอยู่นะเจ้า อื้อหือ เป๋นมดเด้อ เอฟซี พอนี้เนาะ บ่ได้เอากีมมาเจ้า เอฟซี ถ้าเอากีมมานี่มันจะง่าย เดี๋ยวไปอยู่ตางปู๊นก่อนเน่อ วันนี้เหรอ เนี่ย อ่ะ พอนะ เอาเนี่ย ยังมีแหมอยู่ นักขนาดเลยเจ้าเนาะ อันน่ะ นักขนาด ดอกปู๊นน่ะ สะเมาะน่ะ หน่วยใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอาเนี่ย อันเนี้ย โอ้โห เอาบนนะเจ้า เอาบนนะ เอาบนเนี่ย เดี๋ยว โอ้เดี๋ยว โอ้เนี่ย เป๋นปุ๊เป๋นพวงเนี่ย เนี่ย เจ้าเนี่ย โอ้โห นั่น ผ่อเนาะ ดู โอ้โห เหมาะขนาด เดี๋ยวทิพวรรณ จันทร์สวยเก็บลองกองก่อนนะเจ้า เอฟซี